เหลืองสวยงามค่ะ
<laughs> ลุงเดินมาว่าหูยใหญ่จริง เจอดอกใหญ่ๆขนาดนี้ค่ะ สวยงามค่ะ ก่อนจะเป็นสีน้ำเงินก็เป็นสีม่วงก่อนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาลุงเพียมาตามล่าหาเห็ดนะคะ วันนี้ป้าอ้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าป้าอ้นกับลุงจะหาเห็ดได้หรือเปล่าหนอ <laughs> ไปค่ะทุกคนไปช่วยลุ้นกับป้าอ้นลุงเพียว่าวันนี้จะได้เห็ดกลับบ้านสักกี่ดอกกันจ้า ไปกันค่ะ ลุงตามมารอลุงก่อน <laughs> ไปค่ะลุง ว้าวว้าวว้าวเห็ดผึ้งเลือดค่ะทุกคนหูอย่างสวยค่ะ อย่างสวยค่ะ เดี๋ยวป้าอ้นดึงออกมาให้ดูหูยอวบสวยมากค่ะ ดอกสวยงามค่ะ เดี๋ยวเราไปตัดขากันเลยดีกว่าโอ้เหลืองสวยงามค่ะ เนื่องจากป้าอ้นชอบกินต้นมันนะคะป้าอ้นก็เลยเนี่ยค่ะ กินขามันป้าอ้นนี่พูดไม่เคยถูกสักทีเลยนะคะ ถ้าทุกคนตามป้าอ้นมาป้าอ้นก็จะชอบเรียกเห็ดขาเห็ดว่าต้นเห็ดนะคะ นี่ค่ะ สวยงามจับใจหมานหมานหมานค่ะ ขอให้เจออีกค่ะป้าอ้นเจอเห็ดเหลืองแล้วค่ะทุกคนวู้ดอกใหญ่มากค่ะทุกคนแหวกก่อนค่ะแหวกได้เห็นเห็ดชัดๆ โอ้ยหักโอ้ยหักเสียดาย เอาค่ะเอา เดี๋ยวไปดูอีกกองหนึ่งนะคะ นี่จ้าเอ้ยดอกเดียว ดอกเดียวก็ใหญ่จ้ะ นี่ค่ะ สวยค่ะ กรอบมาก โอ้ย พันกันกับใบหญ้า เดี๋ยวดูอีกค่ะ นี่จ้า เดี๋ยวเก็บก่อน หูย ดอกอย่างใหญ่ค่ะ อุ้ย อันนี้ เดี๋ยวป้าอ้นให้ดูอันนี้ค่ะ อุ้ย สวยค่ะ ขาอวบๆจ้า เหลืออีกสองดอก อีกดอกหนึ่งจ้า นี่จ้า อุ้ย สวย อันนี้จะแห้งเหี่ยวนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรจ้า ดูต่อ ดูต่อ นี่จ้า โอ้ย ใบหญ้ามันบัง ขออภัยด้วยนะคะ นี่ นี่เดี๋ยวดูดอกใหญ่อันนี้จ้ะ นี่ค่ะ อุ้ย ดอกใหญ่มาก เสียดายขาดน้ำ
Nu er det godt se, det også.
เนี่ย ดอกนี้ก็ใหญ่พอกินจ้า นี่จ้า เจออีกค่ะ หุย ดอกสวยค่ะ เดี๋ยวป้าอ้นเห็นเหลืองๆ เดี๋ยวป้าอ้นเอารวมกับที่ของลุงเก็บได้นะคะ หูดูค่ะที่ลุงเก็บได้ หูย ขาใหญ่มากจ้า เดี๋ยวป้าอ้นขอตัดขาก่อน
Skulle det meget godt, hva'?
Ja, den her, du har fundet. Hold nu op, det er stor.
วันนี้ตัดขาง่ายดีค่ะ ไม่คิดว่าจะมีอีกแล้วนะคะ หูยเหลืองสวยอร่ามงามตาค่ะ เดี๋ยวป้าอ้นให้ดูหลบอยู่ตรงนั้นอีกดอกค่ะ อยู่ใต้ขอน โอ้ยแหวกค่ะแหวก นี่จ้า ยังมีอีกค่ะ นี่จ้า มันหลบอยู่ โอ้ยอันนี้เจอแมงกินแล้ว แต่ก็สวยค่ะ เก็บบรรจงค่ะป้าอ้น นี่ค่ะ ยังกินได้อยู่จ้าหูสวย อันนี้อย่างใหญ่อีกแล้วค่ะ
Hold nu kæft, de store, mand.
<laughs> ลุงเดินมาว่าหูยใหญ่จริง นี่ค่ะทุกคน อุ้ยอุ้ยปีแรกครั้งแรกนะคะเนี่ยป้าอ้นได้เจอดอกใหญ่ๆขนาดนี้ค่ะ ลุงเปิดน้ำเก๊กฮวยรอป้าอ้นแล้วนะคะ จัดไปค่ะลุง เจออีกแล้วค่ะหุยเอาเก็บฝั่งไหนดีเนาะ เก็บฝั่งนี้ก่อน แหวกค่ะแหวกอุ้ยอุ้ยดอกใหญ่ค่ะ เอาดอกเล็กๆไปด้วย นี่ขนาดดอกเล็กนะคะ 3ดอกค่ะทุกคน นี่จ้า สวยงามค่ะ อันนี้คือเห็ดผึ้งอะไรก็ไม่ทราบนะคะ อันนี้ป้าอ้นเพิ่งเจอครั้งแรกค่ะ พอกดเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำเงิน ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ว่าคือเห็ดอะไรแล้วกินได้ก็บอกป้าอ้นด้วยนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ป้าอ้นเพิ่งเจอค่ะ สีน้ำเงินสวยมากค่ะสวย สวยอันตรายหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก่อนจะเป็นสีน้ำเงินก็เป็นสีม่วงก่อนค่ะ เดินต่อละ ลุงรอค่ะ นี่ค่ะทุกคนที่สุดของวันนี้ค่ะหูเป็นแบบว่าครั้งแรกในชีวิตของป้าอ้นนะคะ ที่ว่าเก็บเห็ดเหลืองได้อย่างใหญ่ขนาดนี้ค่ะอุ้ยนั่นหล่นช่าง <laughs> เดี๋ยวเก็บเนี่ยค่ะ ครั้งแรกของป้าอ้นเลยค่ะโหตื่นเต้นเหมือนได้ทองจริงๆเลยนะคะ เหลืองอร่ามค่ะ อันนี้ก็คือเห็ดเลือดนะคะ ดอกเดียวของวันนี้ก็เอาค่ะป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่แวะเวียนมาเยี่ยมเยียนป้าอ้นนะคะ เพื่อนใหม่สดๆซิงๆ ถ้าชอบวิดีโอของป้าอ้นก็อย่าลืมกดไลค์ ไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าอ้นด้วยนะคะป้าอ้นขอบคุณล่วงหน้าค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวันมีแต่ความเบิกบานนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ